สวัสดีครับสำหรับคนรักแมวทุกคนเลยนะครับพออากาศเริ่มเย็นๆแบบนี้เนี่ยมีเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆที่เราต้องคุยกันเลย ก็คือเรื่องภัยเงียบที่มากับหน้าหนาวนี่แหละครับ แล้วเราจะดูแลน้องเหมียวของเราอย่างไง ให้แข็งแรงปลอดภัยตลอดหน้าหนาวนี้มาดูกันครับ พอหน้าหนาวมาถึงนี่หลายคนก็ชอบใช่ไหมครับ อากาศเย็นสบาย แต่เอ๊ะ แล้วเคยหันไปมองน้องแมวที่บ้านกันไหมครับว่าเขาพร้อมรับหน้าหนาวแล้วหรือยัง เพราะจริงๆนะครับช่วงเวลานี้แหละที่มีความท้าทายสุขภาพบางอย่างที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเลย ซึ่งวันนี้เราจะมาเคลียร์กันให้ชัดๆเลยครับ โอเคครับ งั้นเพื่อที่เราจะได้เตรียมตัวกันถูก เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลยดีกว่า มาทำความรู้จักกันก่อนเลยครับว่าไอ้เจ้าภัยเงียบที่ว่าเนี่ย มันมีอะไรซ่อนอยู่บ้างในหน้าหนาว คือหลายคนอาจจะบอกว่า เอ้ย ประเทศไทยไม่ได้หนาวขนาดนั้นซะหน่อย ใช่ครับ แต่นั่นแหละครับคือประเด็นเลย แค่อุณหภูมิมันลดลงนิดหน่อยเนี่ยนะ มันก็ส่งผลกับสุขภาพของน้องแมวได้แล้วนะครับ แล้วเป็นปัญหาที่ไม่เหมือนฤดูอื่นด้วย ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเจ้าของทุกคนต้องรู้ไว้เลย จะได้ดูแลเขาได้ถูกจุดครับ แล้วไอ้ภัยเงียบที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ มาครับ ในส่วนนี้เราจะมาเจาะลึกกันเลยว่ามีโรคอะไรบ้างที่เราต้องคอยสอดส่องเป็นพิเศษเลยในช่วงอากาศแบบนี้ ใช่เลยครับ หลักๆ เลยนะมีอยู่ สี่ โรคด้วยกันที่มักจะโผล่มาทักทายพร้อมกับอากาศเย็นๆนี่แหละ ซึ่งแต่ละโรคเนี่ยก็มีอาการและความรุนแรงต่างกันไป เอาล่ะเรามาค่อยๆดูไปทีละโรคกันเลยดีกว่า จะได้เตรียมตัวกันทัน โรคแรกเลยนะครับ เจอบ่อยสุดๆละ หลายคนน่าจะคุ้นชื่อกันดี ก็คือหวัดแมวนั่นเองครับ พูดง่ายๆมันคือโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนี่แหละครับ อาการก็จะคล้ายๆ เวลาคนเป็นหวัดเลย มีจามมีน้ำมูก แต่สำหรับแมวเนี่ยอันตรายกว่าเยอะนะครับ เพราะถ้าเราปล่อยไว้ไม่รักษาเนี่ย มันอาจจะลามไปถึงขั้นปอดบวมได้เลยนะ ซึ่งอันตรายมากๆครับ มาถึงโรคที่ สอง อันนี้ต้องบอกเลยว่าอันตรายกว่าโรคแรกเยอะมาก แล้วก็เป็นโรคที่ทาสแมวทุกคนต้องรู้จักไว้เลยนะครับ นั่นก็คือไข้หัดแมวครับ มันเป็นไวรัสที่รุนแรงมาก แล้วที่น่ากลัวสุดๆ คือมันติดต่อง่ายมากครับ แค่ไปสัมผัสของที่ปนเปื้อนเชื้อเนี่ยก็ติดแล้ว ไวรัสตัวนี้มันจะเข้าไปทำลายระบบภูมิคุ้มกันของแมวเลยนะครับทำให้แมวอ่อนแอสุดๆ แล้วก็จะติดเชื้อโรคอื่นๆ ตามมาได้ง่ายมาก โรคต่อมาเนี่ยเป็นปัญหาที่บางทีเราอาจจะมองข้ามไปเลยนะ ก็คือปัญหาเรื่องผิวหนังครับ อากาศแห้งๆในหน้าหนาวเนี่ยไม่ได้กระทบแค่ผิวคนเรานะ ผิวของน้องแมวก็เหมือนกันครับ มันจะแห้งง่ายขึ้น เป็นขุยๆ คันๆ เราอาจจะสังเกตได้ว่า เอ๊ะทำไมช่วงนี้น้องเลียขนบ่อยจัง หรืออาจจะเห็นเหมือนมีสะเก็ดขาวๆ คล้ายๆ รังแคบนตัวเขา ซึ่งถ้าเขาเกามากๆ เนี่ย มันก็จะกลายเป็นแผลแล้วก็ติดเชื้อตามมาได้เลย และภัยเงียบตัวสุดท้ายที่แฝงมากับอากาศเย็นๆนะครับก็คือโรคทางเดินปัสสาวะครับ คือพออากาศมันเย็นลงใช่ไหมครับ แมวหลาย ๆ ตัวก็จะขี้เกียจไม่อยากลุกไปกินน้ำซึ่งไอ้นิสัยนี้แหละครับ ตัวดีเลย เพราะพอกินน้ำน้อยลงเนี่ยปัสสาวะก็จะเข้มข้นมาก แล้วมันก็จะเกิดการตกผลึก กลายเป็นก้อนนิ่วไปอุดตันท่อปัสสาวะได้ ซึ่งมันเป็นภาวะที่ทั้งเจ็บปวดแล้วก็อันตรายกับน้องแมวมากๆเลยครับ โอเค ตอนนี้เรารู้แล้วว่ามีโรคอะไรที่ต้องระวังบ้าง ทีนี้สิ่งที่สำคัญพอๆกันเลยก็คือ เราจะรู้ได้ยังไงว่าน้องเริ่มมีอาการผิดปกติ การสังเกตให้เจอนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญ ยิ่งเจอเร็วยิ่งดี โอกาสรักษาหายก็ยิ่งสูงขึ้น มาดูกันเลยในส่วนนี้ครับว่ามีสัญญาณเตือนอะไรบ้างที่เราต้องคอยมองหา สไลด์นี้คือสำคัญมากนะครับ อยากให้จำกันไว้เลย มันเหมือนเป็น checklist ที่เราต้องคอยดูน้องแมวที่บ้านเลยครับ สัญญาณมันก็มีตั้งแต่เรื่องเล็ก ๆ น้อยๆนะครับ อย่างเช่นจามบ่อยๆ หรือว่ามีน้ำมูกใสๆ ไปจนถึงอาการที่น่าเป็นห่วงขึ้นมาหน่อย อย่างเช่น มีขี้ตาเยอะแยะเกรอะกรัง ดูซึมลงไปเลย ไม่เล่นไม่สน หรือว่าอาหารที่เคยชอบกินก็ไม่แตะเลย และที่สำคัญที่สุดเลยนะ ถ้าเห็นว่าเขาเริ่มหายใจลำบาก หายใจหอบหรือว่าท้องเสียหนักๆ อันนี้คือสัญญาณอันตรายสุดๆ แล้วนะครับ ต้องรีบพาไปหาคุณหมอทันทีเลย ย้ำว่าทันทีอย่ารอช้าเด็ดขาดครับ ฟังมาถึงตรงนี้อย่าเพิ่งกังวลกันไปนะครับ เพราะว่าข่าวดีก็คือ โรคส่วนใหญ่ที่พูดมาเนี่ยเราสามารถป้องกันได้นะ แค่เราใส่ใจในรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆเท่านั้นเองครับ เอาล่ะ เรามาดูวิธีดูแลและป้องกันกันในส่วนสุดท้ายนี้กันเลยดีกว่า เพื่อให้น้องเหมียวของเรา happy แล้วก็แข็งแรงตลอดหน้าหนาวนี้ ใช่เลยครับ การดูแลแบบป้องกันล่วงหน้านี่แหละ ถึงแม้จะเป็นเรื่องง่ายๆนะ แต่มันคือหัวใจสำคัญเลย มันเหมือนการสร้างเกราะป้องกันที่แข็งแรงให้กับน้องแมวของเราเลยนะ ช่วยให้เขาปลอดภัยแล้วก็สุขภาพดีตลอดฤดูหนาวนี้ได้เลย มาดูเลยครับ สี่ ขั้นตอนง่ายๆ ที่จะช่วยสร้างเกราะป้องกันให้น้องแมวของเรา ข้อแรกเลยทำให้เขาอบอุ่นอยู่เสมอครับ อาจจะหาผ้าห่มนุ่มๆมาปูให้ หรือถ้าวันไหนอากาศเย็นมากๆ ก็อาจจะเปิดฮีเตอร์ช่วยเบาๆ ข้อ สอง รักษาความสะอาดครับ ไม่ว่าจะเป็นที่นอน กระบะทราย หรือชามข้าวชามน้ำทุกอย่างต้องสะอาดเพื่อลดการสะสมของเชื้อโรค ข้อ สาม เรื่องโภชนาการสำคัญมาก ต้องจัดหาอาหารดีๆ มีคุณภาพ แล้วก็น้ำสะอาดให้เขากินได้ตลอดเวลานะครับ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันจากข้างใน และข้อสุดท้าย อันนี้สำคัญมากๆเลยนะ คือเรื่องวัคซีนครับ ต้องคอยปรึกษาสัตวแพทย์อยู่เสมอ ว่าวัคซีนครบไหม ต้องฉีดอะไรเพิ่มหรือเปล่า รวมถึงการตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะ อย่าให้ขาด ทั้งหมดที่ว่ามานี้นะครับ มันก็มาจบที่คำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้คิดกันว่า การที่เราป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆในวันนี้ มันสำคัญกว่าการที่เราต้องไปวิ่งวุ่นหาทางรักษาในวันพรุ่งนี้หรือเปล่าครับ แค่เราใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆทุกวันเนี่ย มันคือของขวัญที่ดีที่สุดแล้วนะครับ ที่เราจะมอบให้กับเพื่อนสี่ขาที่น่ารักของเราได้ ไม่ใช่แค่ในหน้าหนาวนี้ แต่ในทุกๆวันเลย